สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆที่ติดตามรับชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะทางร้านนะคะมีสร้อยข้อมือสวยๆมานำเสนอนะคะ อยากจะรีวิวให้ดูกันเพราะว่าเส้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้ขายดีจริงๆค่ะ ทีนี้เรามารีวิวให้ดูรายละเอียดกันดีกว่า ลูกค้าหลายคนสนใจแต่ว่าอยากจะเห็นรายละเอียดแบบทั้งเส้นนะคะ ทางร้านก็เลยไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เส้นนี้ค่ะเห็นสลับสีแบบนี้เนาะให้ดูด้านหลังก่อน เรือนทั้งหมดนะคะ เป็นเรือนงานเศษทองค่ะ ขัดลายเงานะคะ แล้วก็เป็นการขึ้นฝังเพชรแล้วก็นิลแบบจับขอบค่ะ ปกติเรากันจะมากันในงานหนำเตยเนาะ แต่ว่างานเพชรแท้หรืองานพลอยแท้เนี่ยมีการจับอีกแบบหนึ่งคือการจับขอบแบบนี้นะคะ คือการฝังจับขอบแบบนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการฝังแบบนี้เนี่ยทนทานอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่ได้จับแค่4ขาหรือ6ขาแล้วครั้งนี้เราจับกันทั้งรอบๆเม็ดเลยนะคะ ดีไซน์เส้นนี้ค่ะ เรามากันในงานของงานนิลค่ะ งานนิลพลอยนิลนะคะ บอกว่าพลอยนิลเห็นสีทึบๆแบบนี้ค่ะ เล่นแสงสวยเหมือนกันนะคะ เส้นนี้นะคะ มากันทรงของหลังเบี้ยหรือหลังเต่าค่ะ มีการเจียเหลี่ยมแบบหลังเบี้ยหรือหลังเต่านะคะทำให้พลอยนิลสี ทึบๆที่มีเสน่ห์เนี่ยค่ะ สามารถเล่นแสงได้เวลาอยู่บนข้อมือเรานะคะ นิลสีทึบค่ะ นิลการสีทึบนะคะ การเจียเหลี่ยมแบบหลังเบี้ยเนาะ สลับกับงานเพชรสวยๆค่ะ เพชรที่ใช้นะคะ เราใช้เป็นเพชรสวิตนะคะ อย่างถ้าลูกค้าที่ติดตามคลิปของเราเนี่ย จะทราบว่าเพชรของเราทุกชิ้นเป็นงานเพชรสวิตต้องน้ำขาวไม่มีตำหนิ แล้วก็มีการเจียเหลี่ยมที่เหมือนงานเพชรแท้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้นะสำหรับงานนิลนะคะ เราทำจับขอบเป็นงานเรือนทองนะคะสำหรับงานเพชรค่ะ เราจับขอบเป็นตรงนี้นะคะ เป็นงานทองคำขาวค่ะ การดีไซน์เนี่ยวางกันได้อย่างลงตัวจริงๆค่ะ นิลสีดำตัดกับสีทองนะคะ แล้วก็สลับขั้นกับงานเพชรนะคะ การใส่ทองคำขาวตรงนี้นะคะทำให้การสะท้อนแสงของเพชรเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ เรียกได้ว่าออกแบบกันมาสวยเป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูทั้งเส้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าฝังสลับกันทั้งเส้นแบบนี้เลยค่ะ ฝังสลับกันรอบเส้นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ฝังสลับกันรอบเส้นเลยให้ดูทั้งเส้นได้นะคะ ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะทำเป็นจับเลี่ยมขอบเปลือยนะคะ เพื่อให้โชว์เนื้อนิลแล้วก็เพื่อให้เพชรสะท้อนแสงได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามากันรอบเส้นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับเรือนค่ะเราใช้เรือนงานเศษทองทั้งชิ้นนะคะ ส่วนตรงที่เป็นทองคำขาวนะคะ เราใช้การเคลือบทองคำขาวนะ แต่ว่าด้านในเนี่ยยังเป็นเรือนงานเศษทองอยู่ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องกระสีลอกสีจางนะ อันนี้เราทำกันมาเป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สินค้าทุกชิ้นของทางร้านค่ะ มีใบรับประกันให้นะคะ ลูกค้าใส่สบายใจได้เลย ใส่เป็นนานๆสีซีดสีจางนะคะ สามารถส่งกลับมาล้างทำความสะอาดกันได้ฟรีๆเลย ตลอดอายุการใช้งานและไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นดูก่อนได้เลย เส้นนี้นะคะก็เลยมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากนะคะ ก็เลยมารีวิวให้ดูกันใกล้ๆเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะสำหรับดีไซน์นะ รับรองว่าได้รับไปค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เส้นนี้นะ ให้ดูใกล้ๆทุกมุมกันเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นี่นะคะ เรือนงานจับปานีตค่ะ แล้วก็ไม่มีคมเลยนะคะ การทำขึ้นเรือนเนี่ยเหมือนงานเพชรแท้ทุกแบบทุกอย่างเลยนะคะ แต่เราเปลี่ยนจากงานทองมาเป็นงานทองคำมาเป็นงานเศษทองเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เส้นนี้นะก็ติดตามรับชมรายละเอียดในวิดีโอนี้กันไปแล้วเนาะก็ยังไงทักกันเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็ยังไงทางร้านค่ะ ฝากติดตามรับชมผลงานไว้ด้วยนะคะ ไว้อนาคตถ้ามีสินค้าสวยๆ จะมารีวิวให้ดูกันอีกค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็ต้องทางร้านต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ